เมื่อคืนนี้ปิดต่ำกว่าเมื่อวานนี้ปิดก็กลับมายืน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วินาทีนี้เนี่ยอ่อนลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปริมๆอีกแล้ว จะทำยังไงดีนะครับ ไปปรับกลยุทธ์ทองคำใน Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนทรัพย์ค่ะรองประธานบริษัท YLG Bullion International ค่ะ
สวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสภาคุณพิชยุทธค่ะ
โอ้ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญตามที่เราคิดเรากลัวๆกันไว้เลยนะครับ แต่ว่าลงไปเนี่ยไม่ถึงแนวรับของเราคุณพวันแล้วดีดกลับมาได้ แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีนิวไฮจากเมื่อวานด้วยนะครับ มีเหมือน
ค่ะ ดิฉันเชื่อว่าวันนี้กับเมื่อวานนี้น่าจะใกล้เคียงกันนะคะด้วยความที่วันนี้ทั้งยุโรปทั้งอเมริกาเนี่ยก็ไม่มีข่าวอะไรเป็นพิเศษแต่เช้าเนี่ยข่าวทางซีกจีนกับมีมีกระแสออกมาว่าปกติแล้วเนี่ยจีนเขามีตั้ง
ซึมลงซึมลง
จี ดี พี อยู่ที่ปีปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่งปรับยอด จี ดี พี ลงมาให้เหลือ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักๆเนื่องจาก ทั่วโลกเนี่ยมีมีปัญหาทางด้านสภาพคล่องทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นจีนก็เริ่มรู้สึกว่าประเทศตัวเองเนี่ยร้อนแรงเกินไปจึงได้ปรับ จี ดี พี ของตัวเองลงมาที่ เจ็ดจุดห้า อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งทำให้ ทั่วโลกเนี่ยทั้งหุ้นทั้งอะไรก็ย่อลงมาเป็นอีกตัวหนึ่งที่กดดันให้ทองคำปรับตัวลงมาด้วยนะคะ
จริงๆแล้วที่กดดันเพราะว่าจีนเขาเป็นผู้บริโภคทองคำอย่างนั้นไหมคะ
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะแต่หลายๆกระแสช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มเริ่มซบเซาเริ่มชะลอลงความเป็น safe haven ของทองคำเนี่ยเริ่มน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนต้องจับตามองว่าแนวรับวันนี้เรามองที่ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยหรือ สองหมื่น สองหมื่น เอ่อ ห้าพัน ห้าพัน บาทต่อบาททองคำตรงจุดนี้เนี่ยจะหลุดลงมาไหมถ้าหลุดลงมาเนี่ยรับต่อไปอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือประมาณ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำสองจุดนี้ถ้าไม่หลุดเนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นนักลงทุนเนี่ยจุดนี้เป็นสองจุดนี้เป็นจุดที่น่าจะเข้าทยอยสะสมแต่ถ้าหลุดสองจุดนี้แล้วเนี่ยอาจจะเป็นการหยุดซื้อก็ได้เพราะว่าจุดที่ rebound อีกจุดหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จุดนั้นเชื่อว่าน่าจะมีการ rebound เป็นจุดที่ rebound แรงๆนะคะ
ครับผม
ช่วงนี้กรอบที่จะขึ้นมาชนแนวต้านค่อนข้างแคบแต่ว่าก็ยังเน้นให้ทำกำไรอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ยังเน้นเน้นจุดทำกำไรจนกว่าเราจะเห็นไฟเทรนที่เป็นเทรนขา เทรนขาลงอีกครั้งนะคะเนี่ยของ อาจากทอยเอาสองหมื่นสอง
คุณพวันครับ
ค่ะ
สายคุณพวันดูเหมือนว่าจะมีปัญหานิดนึงตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะได้แล้ว
ได้ยินไหมคะ
กลับมาชัดอีกแล้วครับงั้นรบกวนคุณพวันพูดเมื่อสักครู่อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ จนกว่าจะเบรกแนวต้านเท่าไหร่คะ
แนวต้าน ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ เป็นจุดที่น่าจะขายเป็นจุดที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วเชื่อว่าวันนี้ไม่น่าจะผ่านจุดนี้ขึ้นไปได้ เพราะวันนี้เป็นวันที่ไม่มีข่าว support เลย แต่พรุ่งนี้เอ่อพรุ่งนี้จะมีข่าวใหญ่ๆ สามสี่ ตัวของทางซีกอเมริกานะคะ พรุ่งนี้เนี่ยน่าจับตามองไม่ว่าจะเป็นการประกาศตัวเลขการจ้างงานของ เอ ดี พี นะคะ การ ว่าเอ่อเอ่อจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลง หรือว่าการสต็อกน้ำมันของ ของเอ่อ อี ไอ เอ ดูผลออกมาว่าสต็อกมากขึ้นหรือน้อยลง หรือแม้กระทั่งตรงเฟดเองก็จะมีการออกมาประกาศ เอ่อตัวเลข ตัวเลขของของกสวัสดิการผลผลิตก็และต้นทุนต้นทุนของผลผลิตตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งทั้งสามตัวนี้เป็นปัจจัยตัวหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยจะมีตัวเลขสำคัญทั้งนั้นเลยวันพฤหัสก็จะมีสวัสดิผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานหรือแม้กระทั่งวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นการประกาศตัวเลข non farm payroll สามวันท้ายๆเนี่ย โดยส่วนใหญ่มันจะมีผลเกี่ยวกับแรงงานซึ่งเราก็เชื่อว่าแรงงานของอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะจะดีขึ้นมันจะมีโอกาสที่จะผลักดันให้ราคาทองคำปรับตัวลงแต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยให้มองที่น้ำมันถ้าน้ำมันยังคงสามารถยืนอยู่เหนือหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้เนี่ยโอกาสที่ทองคำถึงจะถูกผลักตัวลงก็อาจจะลงไม่ลึกค่ะ
ครับผม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่
ค่ะ
รับอยู่ในช่วงสัปดาห์เนี่ยสองรอบแล้วนะครับคุณพวันถ้าวันนี้ลงไปอีกจริงๆหรือว่านักลงทุนเนี่ยไปบิดรอไว้เลยดีไหมครับ
ค่ะ ก็จริงๆแถวเก้า เก้าสิบ เก้าสิบสี่เรามองว่าโอกาสที่จะ breakdown มีถ้าไม่วันนี้ breakdown พรุ่งนี้ก็น่าจะ
อืม
breakdown น่าจะมีโอกาสเห็น
อืม
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ อะค่ะ
อ๋อยังไงก็คือรอซื้อ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ น่าจะปลอดภัยกว่า ยังไงเก้าสี่ไม่น่ารับอยู่ใน
มีโอกาสได้
สองสาม วันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งหลายคนจะถามนะครับว่าเอ๊ะเห็นลงลงมาซึมๆแบบนี้แล้วเนี่ยยังมั่นใจไหมว่าถ้าซื้อตอนนี้ไม่น่าขาดทุน นะครับว่า
เอ่อถ้าจุด
ถือยาวได้นะครับ
เรามองว่าจุดที่ปลอดภัยคือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ หรือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าในวันศุกร์วันวันพฤหัสไม่มีข่าวอะไรที่แรงกว่าการจ้างงานนะคะ
ครับผมและที่ติดติดกันเหนือ
ค่ะ
เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ยังมีโอกาสหลุดไหมครับคุณวันครับ
จุดนั้นเป็นจุดค่อนข้างรับค่อนข้างแข็งแรงอะค่ะถ้าไม่มีข่าวอะไรนอกเหนือจากการ support ตรงนี้ดูเมื่อเช้านี้ขนาดมีข่าวจีนลดตัว จี ดี พี ลงมาทองคำก็ไม่ได้ปรับตัวลงมากมายเท่าไหร่ก็ยังแกว่งอยู่ในกรอบแคบๆอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เรายังอาจจะได้เห็นทิศทางของราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะแนวรับแรกอยู่ที่
สวัสดี
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ คุณพลอยบอกว่าแนวรับนี้อาจจะหลุดนะคะมาลุ้นกันอีกที หนึ่งพัน